พระบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพ ปรก 9 เศียร รุ่นเจริญโภคทรัพย์ หลักเมือง 49 พิมพ์มหาราชลีลา สูง 12 นิ้ว เนื้อไฟเบอร์เพ้นท์สี จำนวนการจัดสร้าง 999 องค์ มีหมายเลขกำกับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อสมทบทุนสร้างเจ้าแม่กวนอิม สูง 9 เมตร แกะสลักด้วยหินชิ้นเดียวจากประเทศจีน อัญเชิญมาประดิษฐาน ณ โครงการพุทธภูมิทุ่งท่าลาด กำหนดพิธีกรรม สมโภช ณ ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ในวันที่ 2 3 และ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2549 และพิธี ณ วัดพระบรมธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีการเกิดพระอาทิตย์ทรงกลดในขณะเททองหล่อองค์พ่อจตุคามรามเทพ ตลอดพิธี ในวันที่ 20 และ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2549 รุ่นนี้นะคะ พุทธศิลป์สวยงาม พิมพ์ทรงคมชัด สวยมากค่ะ น่าเก็บสะสมและบูชาเป็นอย่างยิ่ง ถ้าท่านใดชอบสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ